สวัสดีค่ะ ก็พบกับเทพธิดาพยากรณ์กับคลิปดูดวงนะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะคะ ว่าเราดูดวงแบบว่าใช้เกณฑ์นะคะ แบบธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ แต่ว่าเราเนี่ยแยกคลิปนะคะ เพื่อให้การชมคลิปได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็คือว่าเราจะแบ่งคลิปนะคะเป็น สิบสอง ราศีนะคะ ดังนั้นนะคะ เวลาดูคลิปเนี่ยจะมีคลิปที่ซ้ำกันนะคะ คือราศีธาตุดินก็จะมีคลิปที่เหมือนกันนะคะ เพียงแต่ว่าเราแยกคลิปค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าคุณนะคะสนใจในการที่จะกดติดตามหรือว่าดูเรื่องราวของคลิปช่องของเรานะคะ เราจะมีของรางวัลแจกค่ะนี่ค่ะ ก็จะเป็นนะคะพวกหินมงคลแล้วก็เครื่องประดับต่างๆนะคะ รับรองค่ะว่าติดตามคลิปเราไม่ผิดหวังค่ะ ช่วงเดือนนี้นะคะเป็นเดือนแห่งความรัก คุณก็จะต้องนะคะพยายามใส่ใจตัวเอง แล้วก็รักตัวเองให้มากๆ เมื่อเรานะคะมีความรักตัวเองแล้วเราก็รักคนรอบข้างได้บอกไว้นะคะ แทบทุกเดือน แล้วก็เดือนแห่งความรักถ้าใครยังโสดอยู่นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เราต้องพยายามดูแลตัวเองให้ดีที่สุด เมื่อเราดูแลตัวเองได้ดีที่สุดแล้วนะคะ เราก็จะสามารถดึงดูดให้คนรอบข้างเนี่ยเข้ามารักเราได้แล้วก็มีเทศกาลตรุษจีนด้วย เราก็ถือว่าเราต้องรักตัวเอง แล้วก็มีความเฮงๆเข้ามาหาตัวเองด้วยนะคะ รวมกันเลยนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะ แล้วก็คนที่สนใจนะคะ ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงเนาะ คนที่สนใจดูดวงนะคะไพ่ยิปซีนะคะ ด้วยความสามารถของเราเป็นการันตีมากกว่า สามสิบ ปีนะคะ สามสิบ กว่าปีแหมพูดกลิ้นรัวเลย ประสบการณ์การดูดวงดูดวงมาตั้งแต่อายุ อายุ สิบสอง อ่า ก็คือว่า แอดไลน์ ไอ ดี มานะคะ เราจะมีดวงโปรโมชั่นนะคะ ดูดวง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อคำถาม หก ข้อ หรือว่าจะโทรมาดูดวงนะคะ หนึ่งพัน บาทโปรโมชั่นนะคะ สำหรับการดูดวงทางโทรศัพท์ ดูดวงโทรทางไลน์นะคะ หรือถ้าสนใจจะเรียนดูดวงไพ่ยิปซีนะคะ ก็ แชทมาได้นะคะ เราก็มีการเปิดสอนดูดวงนะคะ นี่ ถ้าคุณนะคะ มีความสุขแล้วก็รักตัวเอง เราต้องมีความสุขกับตัวเองนะคะ แล้วก็มอบความสุขให้กับคนในครอบครัว แล้วเราก็จะสามารถดึงดูดให้คนที่เราอยากจะรัก หรือว่าเรารักเขาได้ เราจะอารมณ์ดีแล้วเราจะมีความสุขนะคะ เราต้องพยายามบอกกับตัวเองสม่ำเสมอว่าเราคือคนที่ดี มีคุณค่า และเราเป็นคนที่ทุกคนอยากจะรัก ดังนั้นนะคะ เราต้องเป็นคนดีและมีน้ำใจ แล้วก็รักคนอื่นด้วยนะคะ แล้วเราก็จะกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์ ดึงดูดให้คนมาชอบ แล้วก็มารัก แล้วก็มาอยู่เคียงข้างเราได้ค่ะ อย่าไปคิดในแง่ลบนะคะ สำหรับคนที่กำลังโศกเศร้าเสียใจในเรื่องราวของความรักแบบ เอ๊ะ ทำไมรักเราเป็นอย่างนั้น รักเราเป็นอย่างนี้นะคะ อย่าไปเศร้า อย่าไปเสียใจค่ะ โอกาสในเรื่องราวของความรักยังมีอยู่เยอะๆนะคะ ถ้าตอนนี้คุณอยู่คนเดียว หรือว่ายังแบบไม่มีคู่ หรือกำลังมองหาคู่อยู่ คุณก็พยายามทำให้ตัวเองเนี่ยอยู่คนเดียวอย่างมีความสุข และมีความสุขเวลาที่เราอยู่กับตัวเอง ออกกำลังกายหากิจกรรมอะไรทำก็ได้ ถ้าคนที่มีคู่มีแฟนนะคะ ก็พยายามทำกิจกรรมร่วมกับแฟน แล้วก็ ต้องบอกไว้นิดนึงนะคะว่าเราจะต้องแบบ เรากับคนรักเนี่ยเราจะต้องมีความพอดี รักมากไปก็ไม่ดีน้อยไปก็ไม่ดี รักพอดีพอดีแล้วความรักของเราก็จะสุขสมหวังนะคะ ก็เทพธิดาพยากรณ์ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ แล้วก็ เราก็จะมีนะคะในทุกคลิปเป็นหินมงคลที่จะบอกว่าเออหินอันนั้นดียังไง แล้วก็ส่งเสริมพลังยังไงนะคะ ตอนนี้นั่งอยู่ริมระเบียงอาจจะมีเสียงแทรกนิดนึง อยากจะแบบว่าอยู่แบบว่านอกห้องบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยู่โควิด สิบเก้า ไม่ได้ไปไหนก็ ก็จะมีแบบทำให้ให้ได้ยินเสียงอะไรอย่างนี้บ้าง จะได้รู้สึกว่าเออเราอยู่ท่ามกลางผู้คนนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน แล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความรัก แล้วก็ร่วมฝ่าฟันกันไปในยุคโควิด สิบเก้า นะคะ มีความรักเฮง แล้วก็สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ ไปฟังคำทำนาย แล้วก็หินมงคลกันค่ะ แนะนำนะคะ หินนะคะก็จะมีนะคะ อาเกตนะคะ ก็จะเป็นหินเรื่องราวของความรักก็จะกระตุ้นพลังทางเพศนะคะ ทำให้ความรักเกิดความร้อนแรงนะคะ สำหรับคนที่ต้องการรักแรงๆ อันนี้ก็จะเป็นหินประเภทเดียวกับหิน ทิเบตนะคะ ที่มีช่วงหนึ่งนานแล้วแหละ เขาฮิตกันนะคะ ก็จะเป็นแนวหินทิเบตนะคะ ก็คือ ที่หินทิเบตเขาใช้หินอาเกตเนี่ยค่ะ มาแกะเป็นตา แต่อันนี้เป็นตาธรรมชาตินะคะ เห็นไหมคะ ก็จะให้ในเรื่องราวของความรักที่ร้อนแรง แล้วก็จะให้ในเรื่องราวของเอ่อโชคลาภมงคลนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สามารถที่จะสั่งซื้อมาได้ในราคาพิเศษ หรือว่ากดติดตามนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมีแจกนะคะ เป็นของรางวัลให้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเห็นไหมคะ ก็จะให้ในเรื่องราวของการปัดเป่าสิ่งที่ชั่วร้าย นำความรักดีๆ แล้วถ้าเกิดว่าใครไม่มีลูกนะคะ สวมไปแล้วก็มีโอกาสที่จะมีลูก หรือถ้าใครรู้สึกว่า เออ ความรักมันไม่ร้อนแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้อันนี้ไปก็จะรู้สึกแบบ เอ้ย มีความสุข มีพลังอะไรเงี้ยค่ะ อ่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นนะคะ หยกแล้วก็ทับทิมนะคะ ก็จะให้หยกก็จะให้ความรักที่มั่นคง ทับทิมก็จะให้ในความรักที่แบบร้อนแรง แล้วก็จะทำให้เรารู้สึกแบบโอ้โห แบบทุกอย่างมันสวยงามอะไรเงี้ยค่ะ ดังนั้นหยกแล้วก็ทับทิมเนี่ยก็จะให้ในแง่ของความรักที่ร้อนแรง แล้วก็จะคือหยกเนี่ยจะให้ในเรื่องราวของอายุมั่นขวัญยืน มีความสุข มีความมั่นคงนะคะ แล้วที่สำคัญก็คือทับทิมเนี่ยก็จะให้ในเรื่องราวของโชคลาภ แล้วก็ความเป็นมงคล แล้วก็ความมั่งคั่งนะคะ แล้วก็จะทำให้เรานี้มีโชคลาภดีๆ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ แล้วก็จะทำให้ความรักของเราเนี่ยเต็มไปด้วยความร้อนแรง แล้วก็แบบมีความสุขค่ะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ ก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้นะคะ ตาม ไลน์ ไอ ดี หรือก็ถ้าเกิดแบบอยากได้นะคะ หยกทับทิมเห็นไหม ทับทิมก็จะให้โชคลาภแล้วก็ความสุข หยกก็จะให้แบบความรักที่แบบ ความสุขที่แบบเป็นแบบความยั่งยืนไงค่ะ มงคลที่ดีมากเลยค่ะ นะคะเราก็ใช้นะคะไพ่ยิปซีนะคะสำรับนะคะอิตาลีนะคะนี่อันนี้ก็จะเป็นสีฟ้านะคะแล้วอันนี้ก็จะเป็นนะคะไพ่ทาโร่นะคะไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีนั่นเองอ่าเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่า เรื่องราวความรักของราศีของคุณเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ อ่าดูกันเลย นี่ ดูกันเลยนะคะ โอเคอ่ะ ดูกันนะคะว่า ตัวคุณ คนรอบข้าง ยังไงโอเค ดูเรื่องราวความรักนะคะเดี๋ยวดูกัน สวยงามนะคะ อ่า อันนี้นะคะก็จะเป็นในเรื่องราวของนะคะความรักก็จะ นี่คือตอนนี้ตัวคุณเนี่ยจะเก็บเงินได้เยอะหรือว่าความรักของคุณเนี่ยตอนนี้นะคะตัวคุณเองเนี่ยจะมีการเงินที่แบบดีคือคุณสามารถที่จะเก็บเงินเก็บทองได้หรือว่าสามารถที่จะทำอะไรได้เยอะค่ะก็คือตัวคุณเนี่ยจะมีเงินเก็บหรือในเรื่องราวของความรักคุณคุยกับแฟนของคุณหรือคู่ของคุณเนี่ยความรักของคุณเนี่ยก็จะสามารถที่จะแบบมีเรื่องดีๆเข้ามาได้นะคะ ก็คือทำอะไรด้วยความมั่นคงแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าเออหลายๆสิ่งหลายอย่างเนี่ยมัน มันเป็นไปได้ดีนะคะแล้วคุณก็จะรู้สึกว่า เออทุกอย่างมันโอเคมันมั่นคงแล้วคุณก็จะมองเห็นอะไรได้เยอะนะคะไพ่สี่ดาบเอ้ยไพ่สี่เหรียญนะคะ แหมสี่ดาบสี่เหรียญก็จะมีความหมายว่าคือที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าอันนี้ก็เป็นเทวทูตอันนี้เป็นเดวิลคือเหมือนกับเงินนะคะเงินเนี่ย สำหรับ คือเงินเนี่ยจะมีทั้งแบบเป็นปีศาจเป็นสวรรค์ด้วยคือเหมือนกับว่าเราใช้จ่ายเงินเนี่ยบางครั้งเราก็แบบใช้ในทางที่ดีและใช้ในทางที่ไม่ดีใช่ไหมคะส่วนในเรื่องราวของความรักมันก็จะหมายความว่าช่วงนี้เนี่ยคุณเนี่ยก็จะแบบเหมือนกับค่อนข้างเฮงจะสามารถซื้อของให้คนรักแล้วก็ดูแลคนรักได้และทำอะไรได้ดีได้อะค่ะมันก็เป็นเรื่องดีใช่ไหมคะสำหรับคนที่มีความรักแล้วเออมีความเฮงในเรื่องราวของเงินทองไปด้วยนะคะอ่ะแล้วก็ช่วงนี้นะคะคนรักของคุณโอ้คนรักของคุณเนี่ยเหมือนกับว่าเขาไม่ค่อยพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่เลยคือเหมือนกับว่าบางครั้งเขาจะรู้สึกแบบเอ้ย บางครั้งก็ดีบางทีก็ร้ายช่วงนี้ก็แบบเออแบบ ผีเข้าผีออกแต่ตัวคุณต้องอดทนแล้วก็ใจเย็นนะแต่ไม่มีปัญหาอะไรเหมือนกับเฮ้ยเนี่ยทำไมแบบความรักของเราเนี่ยยังไม่ดีเท่ากับอีกคู่นึงหรือว่าเอ้ยทำไมช่วงนี้สิ่งที่เราเป็นอยู่เนี่ยยังไม่ดีเท่ากับอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับว่าเออช่วงนี้ก็แบบผีเข้าผีออกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะกับคนรักของคุณดังนั้นเนี่ยคุณก็ต้องแบบใช้ความใจเย็นใช้ความแบบอย่าวู่วามนะคะหรือว่าอย่าไปโมโหคนที่เรารักนะคะเดี๋ยวแบบเออคนที่เรารักเขาเราอาจจะแบบทำให้แบบรู้สึกแบบเอ้ยแย่จังอย่างงู้นอย่างนี้นะคะเราอาจจะรู้สึกว่ามีการบ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นคุณกับคนรักเนี่ยก็อย่าไปแบบ อย่าไป อย่าไปคิดมากหรืออย่าไปอะไรมากมายนะคะ ดังนั้นเนี่ยคุณกับคนรักก็ควรที่จะมีเรื่องดีๆ แล้วก็มีเรื่องแบบเด่นๆ แล้วก็มีเรื่องอะไรที่แบบเข้าหากันได้นะคะ แล้วคุณก็จะรู้สึกว่า เออ มันก็แบบมีดี แล้วก็ทุกอย่างมันก็โอเคนะคะ กับตัวคุณ ดังนั้นเนี่ยในเรื่องราวของความรักคุณก็จะรู้สึกว่า เออ เราก็จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น แล้วคุณก็จะรู้สึกได้เลยว่า เออ ความรักของคุณเนี่ยมันก็จะแบบเลิศ แล้วคุณก็จะรู้สึกว่า เออ ทุกอย่างเพอร์เฟกต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในเรื่องราวของความรัก ดังนั้นนะคะ คุณก็จะรู้สึกได้เลยว่า เออ ความรักของเราเนี่ยมันเป๊ะปังเวอร์วังอลังการงานสร้างอย่างที่คุณหวังนะคะ แล้วเราก็จะรู้สึกว่า เออ ความรักของคุณเนี่ยมันแจ่มแบ๊ว มันมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ แล้วคุณก็จะรู้สึกได้เลยว่า เออ ความรักของเราเนี่ยมันไปถึงจุดที่เราต้องการแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แหม พูดซะเยอะเลย อ่ะ เดี๋ยวเราดูนะคะ ไพ่ต่อไป เออ ช่วงนี้นะคะ เอ่อ คนรักของคุณเนี่ยอาจ ความรักอาจจะนิ่งๆ ไม่ค่อยแบบหวือหวา เป็นเพราะว่าช่วงนี้นะคะ ความรักอาจจะแบบนิ่งๆ ไม่หวือหวา ไม่แบบ ไม่รู้สึกว่ามันมีอะไรที่มันแบบหวือหวาหรืออะไรเงี้ยค่ะ คุณก็แบบไม่ต้องไปแบบซีเรียสนะคะ เพราะว่าช่วงเนี้ยความรักมันจะแบบออกแนวแบบ เออ ไม่หวือหวา ไม่อะไร ไม่ซับซ้อนนะคะ แต่จะรู้สึกว่าเป็นความรักที่แบบ ดูแล้วมันคือนิ่งอะ นิ่งเพื่อที่จะประเมินสถานการณ์ประมาณนี้ค่ะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อความรักมองว่า เออ เรากำลังนิ่งอยู่นะ ประเมินสถานการณ์อยู่เนี่ย แล้วแนวโน้มความรักของเราเนี่ย ก็จะเป็นแนวโน้มที่ดีนะคะ แล้วเราก็จะรู้สึกว่า เออ เป็นแนวโน้มที่แบบค่อนข้างบวก แล้วคุณก็จะรู้สึกได้เลยว่า เออ ความรักมันกำลังจะไปได้ด้วยดีแล้วแหละนะ ในช่วงระยะนี้ความรักของคุณ แล้วก็ในเรื่องราวของนะคะ เอ่อ ในเรื่องราวของความรักช่วงนี้ คือหลังจากประเมินแล้ว <laughs> มันมีปัญหาขัดแย้งกัน <laughs> คือช่วงนี้คนรักของคุณเป็นไรไม่รู้ หรือแฟน หรือว่าถ้าเกิดคนที่ยังโสดอยู่กำลังมองๆเนี่ย ค่อนข้างงี่เง่าต่อตุ่นสักนิดนึงนะคะ นี่ ก็แบบค่อนข้างงี่เง่าต่อตุ่นนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าเราต้องแบบพยายามโอ๋เอาใจอะไรเงี้ยค่ะ ออกจะมีความเป็นเด็กสูง หรือว่าช่วงนี้อาจจะแบบไม่พอใจนู่นไม่พอใจนี่เอาแต่ใจตัวเองนิดๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยคุณก็ต้องแบบเออระมัดระวังแล้วคุณก็จะแบบทำให้ทุกอย่างมันโอเค ทุกอย่างมันแจ่มใสนะคะ ดังนั้นเนี่ยคุณกับคนรักก็ต้องคุยกันแล้วก็เจรจากันให้ดีอะค่ะ คือคนที่เป็นฝ่ายอดทนมากๆเลยช่วงนี้คือตัวคุณ พูดง่ายๆเดือนนี้คุณอาจจะต้องเป็นสายเปย์สายเทสายแบบเขาเรียกว่าแบบทุ่มเทให้อ่ะ ไม่ใช่สายเทคือไปทิ้งเขานะไม่ใช่ คือคุณต้องทุ่มเทให้อ่ะ คือช่วงนี้คนรักของคุณดูแล้วแบบงี่เง่าอ่ะ ทำอะไรรู้สึกแบบมันไม่โอเค มันไม่แบบ มันไม่ มันไม่พึงพอใจอย่างที่คุณหวังอ่ะ แล้วก็คาดการณ์ได้เลย ดังนั้นแบบคุณก็จะแบบ เออ ความรักมันก็จะแบบ โอเคนะ เออ มันก็แบบไปได้เรื่อยๆอะไรเงี้ย ดังนั้นคุณก็ไม่ต้องไปซีเรียสกับมัน แล้วคุณก็แบบทำอะไรให้มันไปถึงจุดมุ่งหมายที่แบบเราหวังแล้วก็ต้องการได้ คุณก็ไม่ต้องซีเรียสกับมัน คุณไม่ต้องแบบไปคิดมากหรือว่าทำอะไรเยอะนะคะ ช่วงเนี้ยคุณก็ค่อยๆแบบเป็นค่อยๆไป แล้วทุกอย่างมันก็แบบ เออ มันก็แบบเป็นอย่างที่เราหวังแล้วก็ต้องการอะไรเงี้ย อ่ะ มาดูบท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 สรุปนี่พูดลิ้นพันกันเลย บทสรุปบทสรุปนะ บทสรุปว่านะคะ ก็คือช่วงนี้เนี่ย เหนื่อยยาก เจ็ดเหรียญนี่หมายถึงความยากนะ ในเรื่องราวของความรักคือตัวคุณเนี่ยอาจจะแบบนี่ นะ มีความยุ่งเห็นไหม ไพ่เนี่ยก็จะแบบเรียงกันมาเลย โอ้โห มีแต่ความยุ่งยากยุ่งเหยิง แต่ หมายถึงว่าหลังจากผ่านความยุ่งยากยุ่งเหยิงไปแล้ว มันจะมีความโรแมนติกที่ดีเกิดขึ้น คือเหมือนกับว่าตัวคุณเนี่ยกับคนรักของคุณเนี่ยจะเห็น คือหลังจากผ่านความยากลำบากแล้วจะเห็นคุณค่าในความรักซึ่งกันและกัน คือจะเริ่มเข้าใจกันมากขึ้น แล้วก็รักกันมากขึ้น ดังนั้นนะคะ คุณต้องอดทนต่อความงี่เง่าเต่าตุ่น หรือว่าความแบบรู้สึกแบบช่วงนี้แฟนของคุณเป็นอะไรไม่รู้เยอะไปหมด หรือว่าวีนเหวี่ยงใส่คุณ หรือว่าทำให้คุณรู้สึกแบบซีเรียสหรืออะไรเงี้ยค่ะ ดังนั้นเนี่ย คุณก็ต้องแบบพยายาม เขาเรียกว่า ประคับประคองนะคะ แล้วความรักของคุณเนี่ยก็จะกลับมาดี ก็คือดี ตัวคุณเองแหละค่ะ จะต้องเป็นคนที่สงบนิ่งสงบใจ ไม่เอาอารมณ์โกรธอารมณ์โมโหใส่คนรัก หรือคนรักโกรธแล้วก็โมโหใส่คุณ คุณก็ต้องแบบพยายามนิ่งแล้วก็สงบใจให้มากที่สุด แล้วความรักของคุณก็จะไปถึงจุดมุ่งหมายแบบอย่างที่เราต้องการ แล้วความรักก็จะกลับมาโรแมนติกแล้วก็ค่อนข้างดีนะคะ ก็ดีงามทั้งคู่เลย ก็รักกันยั่งยืนมั่นคงอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ขอให้โชคดีในความรักโดยเฉพาะเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักนะคะ กดติดตามคลิปนะคะ เดี๋ยวก็จะมีคลิปนู่นคลิปนี้ลงให้ติดตามกันเรื่อยๆนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ